สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้เรามีพระเครื่องนะฮะเป็นพระกริ่งมาแบ่งปันนะครับสถานการณ์นะฮะที่มาเปิดให้พี่น้องรับชมกันนะครับว่ามีรายการอะไรบ้างเลขโค้ดอะไรกันบ้างนะครับวันนี้มีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะฮะ23 24รายการใจ เดี๋ยวเรามาชมพระสวยๆกันเลยครับพี่ชายนะครับสำหรับ EP นี้ชอบถูกใจรายการไหนนะสามารถติดต่อเข้ามาได้นะพี่ที่ ID Line ที่ขึ้นไว้นะครับนะบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นพระกริ่งครับตอนนี้กำลังร้อนแรงเลยพี่ชายนะครับมีรายการสวยๆหลายรายการเลยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาชมพระสวยๆรายการที่หนึ่งกันเลยครับเป็นพระกริ่งทุกนะทั้ง EP นะพี่ชายนี่ฮะ รายการแรกครับเป็นพระกริ่งนะครับนะเป็นรายการเนื้อนวะโลหะนะครับผมเหลือเพียงแค่1องค์เท่านั้นนะครับนะเหลือเพียงแค่1องค์และองค์สุดท้ายแล้วนะครับนะองค์สุดท้ายแล้วนะครับนะของลังนี้นะครับหมายเลขโค้ดเบอร์344นะครับนี่ฮะหมดแล้วนะครับนะนวะจ่างเหงาพี่นะครับไม่มีแล้วนะครับนะ รายการนี้นะราคาเดิมพี่ชายนะ800 บาทเท่านั้นพี่นะครับ800 บาทเท่านั้นนะครับนะรายการนี้ครับรายการที่1ครับ ต่อมาเป็นรายการที่2ครับรายการที่2เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งพี่ชายนะฮะเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งครับจะสวยอย่างนี้เลยนะครับนะเลขโค้ดเบอร์924ครับนะฮะเลขโค้ดเบอร์924ครับนี่ฮะ นี่ครับผิวลุ้งสวยๆเลยนะครับนี่ ฮะรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องนะครับนะ450 บาทนะครับขอแบ่งปันพี่น้อง450 บาทนะครับพี่ชาย นะครับรายการที่2ขอแบ่งปันพี่น้อง450 บาทครับนะฮะผิวลุ้งนะฮะสวยๆเลยครับรายการที่2นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่3ครับนะรายการที่3เป็นเนื้อนี่ฮะ เป็นเนื้อทองระฆังซาตินนะครับนะฮะเป็นเนื้อทองระฆังซาตินนะครับรายการนี้นี่ฮะ สวยๆเลยครับพี่ชายนะฮะ เลขคนเบอร์995ครับ นี่ฮะ เนื้อทองระฆังซาตินนะครับนี่ฮะมีกิ่งนะครับไพเราะนะเพาะเลยนะครับนะกิ่งเรียกทรัพย์นะครับวิธีการนะครับพุทธคุณนะฮะพักกิ่งนะครับตื่นเช้ามาก่อนออกจากบ้านเขย่าค้าขายก่อนเปิดร้านเขย่านะครับนะเขย่าท่องคาถานะฮะนี่ฮะเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะฮะเรียกโชคลาภนี้ประมาณนี้พี่ชายนี่ครับรายการที่3นะพี่นะ400 บาทนะครับนะฮะซาตินนะครับ ต่อมาเป็นการ <coughs> นะครับรายการนี้เป็นการที่4นะครับนี่ฮะเนื้อทองแดงผิวลุ้งพี่ชายนะครับเลขคนเบอร์990นะครับโอ้โห รายการนี้สวยเลยนะครับนะรายการนี้สวยเลยพี่ชายนะครับรายการนี้สวยเลยนะครับนะพี่ชายลองรับชมดูนะครับนะ นี่ฮะ นะครับนะ450 บาทนะครับนะต่อมาเป็นรายการที่5ครับรายการที่5ก็สวยเลยพี่ชายนะครับนะรอบนี้ผิวลุ้งบอกเลยว่าสวยมากพี่นะฮะเนื้อผิวลุ้งสวยมากเลขโค้ดเบอร์941ครับ เลขโค้ดเบอร์941ครับผิวลุ้งบอกเลยว่ารอบนี้สวยจริงๆครับนะของรุ่นนี้พี่นะฮะผิวออกสีลุ้งแล้วแบบออกไปทางคลาสสิกความสวยด้วยพี่นะ นี่ฮะ โหสวยจริงครับรายการที่450 บาทนะครับพี่ชายนะฮะเลขโค้ดเบอร์นะฮะ941นะครับนะรายการที่5ครับ ต่อมาเป็นรายการที่6ครับ รายการที่6ครับเป็นเนื้อทองระฆังนะครับเลขโค้ดเบอร์917ครับเลขโค้ดเบอร์917ครับเนื้อทองระฆังนะขอแบ่งปันพี่น้องนะครับ450 บาทนะครับขอแบ่งปันพี่น้อง450 บาทนะครับรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7ครับนะเป็นเนื้อทองระฆังหมายเลขโค้ดเบอร์436ครับนะฮะหมายเลขโค้ดเบอร์436ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ชายนี่ฮะต่อโค้ดต่อราชัดเจนนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องนะครับนะรายการที่7นะครับ450 บาทครับ450 บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่7ครับ ต่อมารายการที่8ครับ รายการที่8ครับนะก็เป็นเนื้อทองระฆังเหมือนเดิมพี่ชายหมายเลขโค้ดเบอร์146ครับหมายเลขโค้ดเบอร์146ครับเป็นเนื้อทองระฆังนะฮะจะสวยทุกมุมครับนะให้ดูทุกมุมเลยผมบอกเลยว่าสวยครับเป็นงานหล่อจิวเวลรี่แน่นอนพี่นะครับอย่างนี้ไม่มีคราบเลยนะฮะเนี่ย แต่งสวยงามงามมากพี่ชายครับรายการที่8 450 บาทนะครับมาลุยกันต่อครับรายการที่9ครับรายการที่9เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินครับสวยๆเลยครับนี่ฮะ นี่ฮะ ต่อทอดสนะครับนี่ฮะเลขโค้ด629ครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินตอนนี้เหลือองค์เดียวเลยนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้อง400 บาทนะครับขอแบ่งปันพี่น้อง400 บาทครับนะรายการที่9ต่อมารายการที่10ครับรายการที่10เป็นเนื้อทองระฆังซาตินครับเป็นเนื้อทองระฆังซาตินครับนะจะสวยอย่างนี้นะพี่ชายนะฮะจะสวยอย่างนี้เลยครับนะนี่ ทองแดงกับทองระฆังซาตินพี่ชายนะครับความสวยลงตัวนะสมบูรณ์ perfect ทุกอย่างนะครับถ้าใครจะยกคู่นะครับนะ ผมคิดไปแค่700 บาทนะครับผมคิดได้700 บาทเท่านั้นเอ๊ะผมคิดไปได้750 บาทนะครับผมลดเน้นได้50 บาทนะครับนี่ ผมขอ750ครับลดได้น้อยนะพี่นะเพราะผมเปิดราคาจองแล้วผมเป็นหัวศูนย์ด้วยนะแบ่งได้แค่เปอร์เซ็นต์นิดเดียวนะครับนะนี่ฮะ ราคาจองจะวัด399นะครับพี่ชายนะฮะ399นะครับนะผมแบ่งแค่คู่นี้นะไม่ได้จะขาดทุนพี่นะกำไรนิดเดียวจริงๆพี่นะครับมาลุยกันต่อพี่รายการไปรายการที่11ครับ รายการที่11ครับเป็นเนื้อมหานิยมเป็นรุ่นหนึ่งครับเนื้อทองขาวครับนะฮะเนื้อทองคำขาวครับเลขเบอร์267ครับนี่ฮะเนื้อทองขาวนะครับเป็นเนื้อที่นิยมไปทำพวกกำไลข้อมือหรือเครื่องประดับจิวเวลรี่นะครับและเนื้อนี้นะฮะเนื้อที่11นะครับรายการนี้500 บาทนะครับเนื้อทองขาว500 บาทนะครับรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12ครับนะรายการที่12เป็นเนื้อทองขาวเหมือนเดิมพี่ชายนะครับเลข code number 462ครับเลข code number 462ครับรายการนี้เนื้อทองขาวนะครับสวยๆเลยพี่ชายสวยๆเลยครับพี่ชายจมูกร้อยครับจมูกโด่งเป๊ะเลยครับนี่ฮะพี่ชายนี่ฮะดูความสวยนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องครับ500 บาทเหมือนกันพี่500 บาทเหมือนกันครับรายการที่13ต่อมาพี่เลข code number 455เลข code number 455นะถ้า55นี่บอกเลยว่าท่วมนะฮะ55บอกเลยว่าท่วมครับเนื้อทองขาวพี่ชายนะฮะเนื้อทองขาวครับ รายการนี้จมูกสวยๆเลยครับจมูกสวยๆเลยครับผิวสวยๆเลยครับเนื้อทองขาวนะเนื้อทองขาวรายการนี้ครับขอแบ่งปันพี่น้องในราคาเดิมครับ500 บาทครับรายการที่13ครับ ต่อมาเป็นรายการที่14ครับรายการที่14ครับเป็นเนื้อสนิมเขียวครับเป็นเนื้อโบราณสนิมเขียวเลข code number 320ครับเลข code number 320ครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้อง400 บาทครับขอแบ่งปันพี่น้องเพียงแค่400 บาทครับรายการที่14ครับต่อมารายการที่15ครับนะนี่ฮะรายการที่15สวยๆเลยครับนะนี่ฮะเขียวมรกตนะครับนะเนื้อรายการนี้เนื้อสนิมเขียวคาเบ้าพี่นะฮะเนื้อสนิมเขียวคาเบ้าเลข code number 295พี่เลข code number 295ครับตอกสอและก็ตอกสอราเหมือนเดิมพี่นะฮะสอแปลว่าสนิมเขียวตัวชื่อย่อนะครับชื่อย่อของรายการนะครับนะสวยๆอย่างนี้เลยพี่ชายนะฮะสวยๆอย่างนี้เลยพี่ชายนะครับแบ่งปันพี่น้องกันไปครับนะ400 บาทนะครับ มาลุยกันต่อครับรายการที่16ครับนะรายการที่6เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารวัดโพธิ์ศรีสะอาดหมายเลข code number 525ครับหมายเลข code number 525ครับเป็นพระกิ่ง นะครับนี่ฮะเนื้อมหาชนวนเป็นเนื้อนะครับเนื้อที่เอานะพระแต่ละเหรียญนะครับหรือเป็นพวกรูปหล่อนะครับเอามาหลอมนะฮะเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับรายการนี้บอกเลยว่าทุกสิ่งทุกสรรพคุณนะครับอยู่ที่องค์นี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับรายการนี้พี่นะ450 บาทครับรายการนี้ครับรายการที่16ครับ ต่อมารายการที่17ครับเป็นเนื้อมหาชนวนอีกหนึ่งองค์ครับหมายเลข code เบอร์480ครับนี่ฮะรายการนี้ออกสีดำสวยเลยพี่ชายออกดำๆสวยเลยครับ450 บาทเหมือนกันครับรายการที่17ครับ ต่อมาบริการที่18นะครับนี่18ก็สวยนะครับนะ18เป็นเนื้อ silver พันนะครับรายการที่18เป็นเนื้อ silver พันนะครับพี่ชายนี่ฮะ นี่ฮะ เนื้อ silver พันนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงิน silver พันครับที่นิยมเอาไปทำ จานจิวเวลรี่ครับงานหล่อนะฮะต่างๆนะครับนี่ ครับหมายเลขโค้ด359พี่นะขอ500 บาทพี่เนื้อ silver พันนะครับ มาลุยกันต่อครับรายการที่19พี่นะฮะรายการที่19ครับเป็นเนื้อ silver พันนะครับหมายเลขโค้ดเบอร์252ครับหมายเลขโค้ดเบอร์252พี่นะฮะเนื้อ silver พันนะครับพี่ชาย นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับเนื้อ silver พันนะครับนะ500 บาทนะพี่ชายนะครับรายการนี้ครับรายการที่19ครับ ต่อมาเป็นรายการที่20ครับรายการ20เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับหมายเลขค้นเบอร์310ครับนะหมายเลขค้นเบอร์310ฮะเนื้อมหาชนวนมวลสารครับรายการที่ขอแบ่งปันพี่น้องนะครับ450 บาทนะครับ มาลุยกันต่อครับรายการที่21ครับรายการที่21ครับนี่ฮะเป็นเนื้อทองแดงข้าวเบ้าพี่เป็นเนื้อทองแดงข้าวเบ้าสวยๆเลยนะครับหมายเลขค้นเบอร์235 638ครับหมายเลขค้นเบอร์638ครับนี่พี่ สวยๆเลยนะครับ นะขอแบ่งปันพี่น้อง450 บาทครับนะเนื้อทองแดงข้าวเบ้าพี่450 บาทครับรายการที่21ครับ ต่อมาเป็นรายการที่22ครับเป็นเนื้อทองแดงลมดำโบราณครับนะฮะเลขค้นเบอร์463ครับเลขค้นเบอร์463ครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้อง400 บาทครับรายการที่22ครับต่อมาเป็นรายการที่23ครับ รายการ23ครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับนั้นลมดำโบราณนะฮะนี่ครับพี่ดูคราบเหลืองนี่นะมีคราบเลยนะครับเลขค้นเบอร์918ครับเลขค้นเบอร์918ครับรายการที่23นะครับนี่ฮะสวยๆเลยครับพี่ชายนะครับนี่ ต่อมาเป็นการที่ <coughs> อ๋อรายการที่24พี่นะครับต่อมาเป็นการ24นะครับ <coughs> รายการที่24ครับนี่ เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับนี่เลขค้นเบอร์575ครับเลขค้นเบอร์575ครับองค์สุดท้ายครับรายการที่24นะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้อง450 บาทนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้อง450 บาทนะครับนะถ้าเกิดชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ไอดีไลน์หรือเบอร์โทรได้เลยครับพี่ชายนะครับวันนี้เรามีพระเครื่องมาแบ่งปันสวยๆกันครับเป็นพระกิ่งนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อเข้ามาไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวรับ EP นี้ครับฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามที่พี่นะฝากกดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ